อ่ะสวัสดีครับชาว Roblox ทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Guardians นะครับผม ตอนนี้ map Anime Guardians ก็อัปเดตที่ ยี่สิบ แล้วนะ มาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตเนี่ยเขามีอะไรบ้างเนาะ นี่ดูคร่าวๆก่อนนะ อันนี้คือแบบดูคร่าวๆเนาะ นี่ก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่นะครับผม นี่ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนึงว่าหายังไงเนาะ แล้วก็มีมี World Link ใหม่ เอ้ยเขาอ่านว่า World Line เนาะ เป็น New World Line ใหม่ แล้วก็ Event Shop ใหม่ มี Artifact ใหม่ แต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่ดูมาอาจจะต้องเป็น craft เอาเนาะ ไม่ได้แบบว่าซื้อแล้วได้เลยเนาะ แล้วก็มี Limit Break ด้วย อันนี้ต้องทำยังไงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง แล้วก็มี Battle Pass ใหม่ นี่ก็จะเป็น Artifact ใหม่เนาะที่สามารถแบบ craft ได้นะนี่เราต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเนาะก็ไปดูไปพร้อมๆกันก็ได้อ่ะก่อนอื่นเติมโค้ดก่อนละกันเท่าที่ดูมาตอนเนี้ยน่าจะมีประมาณสี่โค้ดเนาะที่แบบหาได้เนาะอันนี้ก็ไปหามาจากเขาเรียกอะไรอะหามาจากแบบอินเทอร์เน็ตเนาะนี่โค้ดแรกนะครับผมนี่ใส่ตามได้เลยนะอ่ะนี่นะครับผม New World Line ใหม่เนาะปุ๊บโอเคเอออันนี้ไงที่ Limit Break เดี๋ยวเราไปดูว่ามันต้องใช้กี่อันเนาะอ่ะต่อไปโค้ดที่สองนะครับผมนี่นี่อะไรซูบารุซูบารุสักอย่างอ๋อทีมอัปเดตนี้น่าจะเป็นแบบของ Re:Zero แน่ๆเลยเนาะก็จะเป็นแบบซูบารุมาเนาะน่าจะมีทั้งหมดสามร่างเนาะปุ๊บอุ้ยดีนะที่เรียก artifact เผื่อบางคนกำลังตามหาอยู่เลยนะบางคนแบบขาดแคลนมากเลยเนี่ยอ่ะโค้ดที่สามนะครับผมนี่อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแน่ใจ Stella Evo ใช่ไหมเออลองดูซิอุ้ยอันนี้โทเค็นอะไรสักอย่างแน่เลยอ่ะอ่าเหรียญคำสาปอะไรสักอย่างเนาะเดี๋ยวต้องดูว่าเอาไปแลกอะไรได้บ้างอ่ะนี่แล้วก็ชื่ออัปเดตเนาะก็เป็น Re:Zero พาร์ท หนึ่งอ่ะจริงๆด้วยแสดงว่าต้องมี part สอง part สามแน่เลยอ่ะปุ๊บอุ้ย หนึ่งพัน reroll นะคนเล่นใหม่นี่น่าจะชอบน่าดู reroll หายากเอ้ยหาไม่ยากนะถ้ามีเวลาต้องเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วจะหาง่ายมากอ่ะเราสังเกตดูที่หน้าจอก่อนละกันดูที่ Event Shop ก่อนเลยเนาะอ่านี่ไงนี่เกี่ยวกับอะไรนี่มีที่รี artifact อันนี้ก็เป็นของ craft เนาะนี่มันก็จะบอกไว้เลยว่าไอเทมสำหรับ craft artifact เนี่ยมันจะเขียนไว้เลยเนาะแล้วก็มีที่รี status มีที่เขาเรียกกันปลด limit break อันนี้อะไรอ่ะที่ craft เหมือนกันนะมันจะเขียนบอกอยู่ที่ craft เนาะมันมีน่าจะประมาณ สิบห้า ชิ้นป่ะเนี่ยใช่ไหมสิบห้า ชิ้นเนาะเท่าที่นับนับมาเนี่ยมี สิบห้า ชิ้น แล้วก็มีที่แบบรีแบบ สาม ช่องเนาะอาจจะประมาณนี้มี reroll แลกได้จำกัดอยู่ที่ หนึ่งแสนเนาะเออเดี๋ยวเราดูอีกทีนึงที่เราได้ที่ปลด limit break มาใช้ยังไงใช้ยังไงเดี๋ยวลองดูก่อนอันนี้คือแบบเข้าเกมมาลองเลยนะเนี่ยปลดตรงนี้หรือเปล่า หรือมันมีที่ปลดอีกทีนึงมีไหมโอเคไม่น่าใช่ อันนี้ทำมั่วนะเอออันนี้มั่วๆไปก่อนอ่ะแล้วก็ดูที่นี่ซีซั่นหกแล้วเป็นอันใหม่มา อันนี้ไปลอง test ด่านใหม่มาอยู่เนาะก็ไปจัดทีมมาละทีมค่อนข้างดีเดี๋ยวพาไปลองเล่นด้วยเออก็จะแนะนำทีมที่ใช้ด้วยแล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็จะมีตัวอะไรให้ฟรีโอ้นี่เวลห้าสิบได้ตัวนี้ฟรีนะอีโวได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเวลยังไม่ถึงเนาะโอเคประมาณนี้แล้วก็ด่านใหม่ที่เราต้องดูคือ World Line เนาะด้านซ้ายตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวลบให้นี่เห็นไหมอยู่ตรงหัวพอดีเลยสีส้มๆนี่นะสีส้มๆนี่เออเห็นไหมกดเข้าไปเลยนี่มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่มี World Line ห้าเข้ามาแล้วก็มีที่ปลด limit break ด้วยอันนึงส่วนพวกเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นของตัวไหนนี่ต้องลองเช็คดูอันนี้แดงๆนี่คืออะไรแล้วก็เล่นหนึ่งรอบได้ หมื่น เหรียญเนาะแต่ต้องดูแคปซูลหรือเปล่าหรือเป็นน้ำยาหรือเป็นอะไรยังไม่ drop เหมือนกันเนาะเพราะว่าลอง test แล้วกะว่าจะแบบไปฟาร์มมาก่อนเผื่อ drop จะได้เอามาให้ดูเนาะว่ามันคืออะไร อันนี้ก็ได้เสื้อมานิดหน่อยๆ drop ไม่ค่อยยากนะรู้สึก drop ง่ายมากเลยแต่ว่าไอ้ สามเปอร์เซ็นต์เรายังไม่ออกนะอ่ะเราไปดูตู้สุ่มด้วยละกันเพราะว่าตู้สุ่มอ่ะเขาบอกว่าน่าจะเอามาจากซูบารุที่อยู่ในตู้เพชรนะเผื่อบางคนแบบหาซูบารุไงว่าหายังไงเนาะมันอยู่ในตู้นี้เอ้ยนี่ไงใครหาอยู่เนี่ยเข้ามาสุ่มได้เลยนะนี่ตู้สุ่มไม่มีมันจะอยู่ในตู้ธรรมดานี่นะนี่อยู่ด้านล่างเห็นปะนี่เป็นตัวระดับ rare เนาะก็ลองสุ่มดูก่อนเผื่อได้อ่ะปีสักสักสิบแล้วกันเดี๋ยวขี้เกียจลบตัวละครเนาะเอาสักสิบพอหนึ่ง สอง สามโอเคสามตัวพอดีเอาซูบารุสามตัวพออ่ะนี่ได้ซูบารุมาละเดี๋ยวเราไปลอง อีโวดูก่อนก่อนแล้วกันเนาะว่ามันต้องใช้ของ อีโวอะไรบ้างจะได้ดูเป็นแนวทางได้เนาะอ่ะว้าไปเลยที่ อีโวอัปเกรดมันจะมีสามร่างอย่างที่คิดหรือเปล่าอ่ะซูบารุ อีโวได้อ๋อนี่ไงมีสามร่างนี่อ๋อเป็นของ อีโวหมดเลยอันนี้ก็เป็นหัวใจ อ่ะใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเกิด drop มาก็น่าจะ evo ได้เลยเนาะนี่แล้วก็ร่างที่สองอ๋อโอเคก็คือลงด่านเดียวแหละอ๋ออันนี้ evo ได้เลยนะเนี่ย evo ตัวชักอ่าชักตัวแล้วกันเนาะตัวนี้ขาดหัวใจอันเดียวอันนี้ขาดแค่อันนี้คืออะไรที่คาดผมหรือเปล่าส่วนตัวนี้ได้เสื้อกันหนาวมาอ่ะลองเอาตัวนี้ก่อนละกันเพราะแต่ละตัวมันจะช่วยไม่เหมือนกันนะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูตัวนี้ก่อนเพราะว่าเรามีของแค่นี้เนาะอ่ะดูซิบรรลุช่วยอะไรตัวนี้เป็นตัวระดับอะไรเป็นตัวระดับ Exclusive เนาะเป็นตัวระดับ Exclusive โอ้โหทำไมมันดูบวกเยอะจังเลยเป็น buff หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปให้สักครู่นะโอเคแปลมาแล้วนะก็จะออกทรงๆว่าป้องกันสถานะเนาะไม่โดน stun อ่าแล้วก็มีโอกาส cri ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ใกล้ฐานผู้เล่นอ๋อก็คือเอาไว้เล่นหน้าบ้านเนาะเล่นหน้าบ้านถึงจะตีแรงขึ้นความเสียหายจะลดลงจนเป็นศูนย์เมื่ออยู่ห่างจากฐานผู้เล่นอ๋ออารมณ์เหมือนเอาไว้เล่นต้องเล่นหน้าบ้านถ้าเล่นไกลเกินมันก็จะเขาเรียกอะไรมันก็จะลด damage ลงอ่ะเออแปลกๆแฮะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันตัวแบบนี้ถ้าตั้งไกลบ้านก็จะตีเบาลงถ้าตั้งไกลบ้านก็จะตีแรงอย่างนี้เหรอแต่ต้องไปลองดูอีกรอบนึงเนาะตัวนี้ work หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปอีกอันนึงแล้วกันมันค่อนข้างที่จะค่อนข้างหลากหลายมากเลยเนาะนี่ดูนี้มีสองอันอะไรออร่าออร่าสักอย่างโอเคครับผมทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นตัว slow มอนเนาะการโจมตีช่วย skill กลับมาใช้ได้เร็วขึ้นลดสูงสุด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือลด cooldown เพื่อนในระยะเหรอหากไม่ได้โจมตีศัตรูหรือต่อสู้ในระยะความเสียหายของซูบารุจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดเวลาอืมก็คือเป็นตัวเหมือนเอาไว้ slow เนาะแล้วก็เอาตัวไว้ slow ได้ในระยะเนาะถ้าเกิดเดินเข้าระยะมามอนก็จะ slow แล้วก็ยิ่งโจมตี cooldown ก็จะเร็วขึ้นไม่แน่ใจว่าให้เพื่อนในระยะหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือถ้าเกิดมันไม่ได้โจมตีอะ damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบไม่จำกัดนะก็คือเอาไปเล่นไว้หลังบ้านถ้าเกิดมอนมันเดินไม่มาไม่ถึงหลังบ้านยังไงมันก็ยังไงก็ได้ตีอยู่แล้วแล้ว damage จะขึ้นเรื่อยๆด้วยเออก็แปลกๆแฮะยังไงดีอะเหมือนเอาไว้ตัวไปเล่นหลังบ้านนะกันหลังบ้านแต่ปกติเราก็เล่นอัดหน้าบ้านกันอยู่แล้วปะพวกนี้ก็คงไม่ได้ใช้หรอกมั้งเนาะแต่ส่วนอีกสองร่างอะต้องรอก่อนนะเพราะว่าของมันยังไม่ drop อะก็เลยเอามาให้ดูไม่ได้เนาะเนี่ยร่างเนี่ยร่างหนึ่งร่างสองเนี่ยมีสามร่างเนาะเราทำได้แค่ร่างสามมัน drop แค่เสื้อกับอันนี้มาเฉยๆส่วนอื่นๆก็ขาดอยู่ต้องรอก่อนยังไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหนเนาะโอเคแล้วเราก็ไปลงด่านกันดูดีไหมหรือว่าสำรวจก่อนเออใช่แล้วก็ artifact ด้วยกับลืมไปเลยเนาะว่ามัน craft ตรงไหนเราก็ warp มาที่อัปเกรดก่อนนะเผื่อบางคนหาไม่เจอนี่ warp มาที่อัปเกรดเลี้ยวทางขวาเลยนะนี่จะมีตัวละครเซนคูอยู่ตรงนี้เห็นปะ artifact craft นี่ artifact craft กดคุยได้เลยนี่ก็จะมีห้าชิ้นเนาะที่สามารถ craft ได้โอเคแล้วก็กดเลือกเลยว่าจะ craft ชิ้นไหนอ่ะดูชิ้นแรกดูชิ้นแรกก่อนก็ได้เอ้าเรายังไม่ craft สิเรายังจะกดเข้าไปดูของก่อนดิเอ้าไม่ให้ดูของเรา bug อยู่เหรอตอนนี้ปกติมันจะกดเข้าไปเช็คดูได้นะเนี่ยคืออันนี้คือมันจะให้เรา craft อย่างเดียวเลยเนี่ยปกติมันจะเข้าไปดูของได้ก่อนว่ามันมีอะไรเนาะนะ bug เหรอหรือยังไงปกติมันกดเข้าไปได้นะอันนี้คือมันถามเลยว่าคุณต้องการจะ craft ไหมแต่จริงๆอ่ะมันต้องกดเข้าไปก่อนแล้วมันจะให้ดูของว่าใช้อะไรบ้างอ่ะดูคร่าวๆแล้วกันเนาะก็มันมีห้าชิ้นพอดีมันจะใช้อย่างละสามชิ้นนะอ่ะพูดให้เราฟังแล้วกันเนาะเพราะว่าเคยกดเข้าไปดูอยู่เหมือนกันมันจะให้ดูอย่างละสามชิ้นเนาะก็คืออันเนี้ยใช้สามชิ้นอันนี้ใช้สามชิ้นอันนี้ใช้สามชิ้นก็คือของก็คือต้องซื้อเอาจากร้านค้า shop อย่างเดียวเห็นป่ะเนี่ยมันจะมีหนึ่ง สอง สามอ่ะนับไปเลยหนึ่ง สอง สามนี่ก็แสนห้าละแล้วก็หนึ่ง สอง สามอ่ะนี่ก็แสนห้าหนึ่ง สอง สามนี่ก็แสนห้าหนึ่ง สอง สามนี่ก็แสนห้าแล้วก็หนึ่ง สอง สามพอดีมันก็จะครบพอดีเลยห้าชิ้นเนาะเออก็ฟาร์มไปประมาณสักเท่าไหร่อ่ะเราลองคำนวณให้ดูแล้วกันเนาะชิ้นละห้าหมื่นชิ้นละห้าหมื่นสิบห้าชิ้นห้าหมื่นคูณสิบห้าก็อยู่ประมาณเจ็ดแสนห้าใช่ไหมเจ็ดแสนห้าก็น่าจะครบละฟาร์มมาเลยฟาร์มเหรียญครบเจ็ดแสนห้าคือ craft ได้ artifact ครบทุกชิ้นเลยมันก็จะซื้อพวกนี้แหละซื้อไปอย่างละชิ้นแล้วที่เหลือก็ค่อยเอามาลงทุนกับปลด limit break ก็ได้อะแต่ตอนนี้ต้องดูก่อนว่า limit break อยู่ตรงไหนนี่เหรออ๋อ อนี่ไงมันแอบอยู่ตรงนี้บาทหลวงอ่ะเดี๋ยวลองปลดดูซิใช้สองอันเราจะปลดเดนจิแล้วกันเพราะเราชอบใช้เดนจิมากๆเลยแต่เราต้องต่อตัวออกจากช่องก่อนนะต้องปลดตัวออกจากช่องก่อนปุ๊บแล้วก็เอา artifact ออกด้วยเพื่อความแบบปลอดภัยเนาะโอเคขึ้นไหมเดนจิอ่ะนี่เดนจิของเราปุ๊บใช้กี่เหรียญใช้หนึ่งเหรียญเพิ่มจากร้อยสิบเป็นเท่าไหร่ปุ๊บอ่ะปลด limit break ละขึ้นมาเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองอัพดูก่อนเนาะเราปลดแล้วแล้วลองอัพเวลให้ดูจากหนึ่งร้อยที่มันตันหนึ่งร้อยแล้วอาจจะมีดาวแดงจุดแดงขึ้นแล้วนะดูซิว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ลองดูลองดูปลดเป็นร้อยห้าสิบเลยนะปลดอันเดียวกลายเป็นร้อยห้าสิบเลยปลดได้อีกไหมหรือว่ามันตันแค่ร้อยห้าสิบน่าจะตันแค่ร้อยห้าสิบนะคือชิ้นเดียวคือเพิ่มเลเวลได้อีกห้าสิบเวลเลยนะโอเคปลดแล้วก็จะลงอีกไม่ได้แล้วเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้อยากชอบตัวไหนเอาตัวไหนก็อัดได้เลยนะอัดได้เลยแนะนำว่าให้ทำเลยยิ่งเวลเยอะยิ่งได้เปรียบเนาะอ่ะขอเก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่าเราต้องดูด้วยว่าตัวละครไหนมันค่อนข้างที่จะดีหรือไม่ดีเนาะอ่ะเราใส่เดนจิก่อน damage เพิ่มขึ้นค่อนข้างข้างเยอะเลยนะอ่ะใส่ artifact ก็ส่วนตัวก็จะใช้อยู่แค่นี้แหละนี่ cooldown เร็วเลื่อยตัดสะบัดเนาะแล้วก็ทีมก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเนาะนี่ตัวนี้เป็นตัวเงินแล้วก็ buff damage ได้ด้วยแล้วก็ตัวโรบินอ่ะโรบินนี่ก็เป็นตัว sup อัปเกรดตันก็วางตัวตันได้หมดแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว sup ของเราเนาะที่จะทำให้ตัวละครตีเร็วขึ้นนี่มันจะมีแบบตั้งตัวในระยะจะตีเร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดีมากตัวนี้ดีเลยแล้วก็มีหมาป่าก็จะช่วยเป็นช่วยทำ damage ช่วยเดนจิตีอีกรอบหนึ่งมันจะติดสถานะเยอะแยะไปหมดเลยไงแล้วก็ไอตัวสุดท้ายก็คือเดนจิคือ damage หลักของเราเลยนะคือแบบหลักๆเลยคือแบบใช้ประจำเลยเนาะอ่าจะประมาณนี้ลองไปเล่นให้ดูเนาะไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่เล่นง่ายเพราะว่าเวลาการโจมตีค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวลองเล่นกันเลยดีกว่าเผื่อ drop ของมาเราจะได้ อีโวให้ดูเนาะถ้าไม่ drop ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนอ่าโอเคเราเข้ามาแล้วก็ทำการเลือก super fast wave เหมือนเดิมเลยเพราะว่าทีมเราค่อนข้างที่จะโหดแล้วเนาะจริงๆก็ไม่ต้องอัปเกรดทีมอะไรมากเลยนะก็วางตัวเงินไปได้เลยเพราะเราเล่นมาจริงๆอ่ะแค่เดนจิตัวเดียวก็โหดแล้วแต่ที่เอาตัวอื่นๆมาเพราะว่ามันจะได้แบบ boost damage เนาะจะได้เล่นง่ายขึ้นเห็นปะมันจะมีโล่ออกมาด้วยนะตอนนี้เราก็ฟาร์มเงินไปก่อนเปิด auto อัปเกรดเงินไปเลยอ่ะอันนี้ก็คือเปิดตั้งค่าเอฟเฟกให้ดูละนี่เห็นปะมันจะมีโล่มาด้วยเนาะเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ห้าล้านมีโล่สามชั้นเลยนะโอ้มีโล่เก้าแล้วก็มีโล่กันเวทโล่กัน skill อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะตั้งเดนจิกันไปก่อนก็ได้เนาะอ่ะแล้วก็วางโรบินอัพโรบินไปกด skill เดนจิเลยก็ได้นะเพราะว่า skill เรา cooldown เร็วอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่ต้องน่ากลัวอะไรเท่าไหร่เห็นปะกดไปเถอะสกง skill อะ cooldown เร็วอยู่แล้วก็กดเคลียร์มอนเห็นปะระยะคือวางตัวเดียวก็คือกันรอบบ้านรอบทิศหมดแล้วเนาะเห็นปะพอโรบินตันเสร็จก็ไม่ต้องห่วงละวาง damage ไปได้เลยสังเกตดีๆนะเดนจิ damage อยู่ที่สิบหกล้านแล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่สองวิเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหมาป่าด้วยทำไมถึงเอาหมาป่ามาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองตั้งให้ดูก่อนหมาป่าคือตีเร็วมากเห็นปะดูสามวิใช่ไหมตีสามวิแล้วนะทีนี้เราลองวางตัวของบาสลงไปดูจริงๆวางตัวเดียวก็ได้นะแต่ว่าอยากให้มันช่วยตีดู damage เหลือสี่ล้านห้าความเร็วการโจมตีศูนย์วิดูเวลาการโจมตีมันสิมันตีเร็วขนาดไหนอะถ้าเกิดมันไม่ติดเรื่องแอนิเมชันคือมันน่าจะแบบซอยรัวๆเลยเนาะแนะนำว่าให้ปิด cutscene ด้วยนะรู้ไหมว่าทำไมถึงให้ปิดเดี๋ยวรอดูนะด่านนี้มีสามสิบห้า wave แล้วทำไมถึงอยากให้ปิด story ไม่ใช่สิปิดเขาเรียกนะปิดแอนิเมชันนะเนาะมันจะมีแอนิเมชันบอสออกมาตอนแบบซูบารุวิ่งหนีอะไรเงี้ยอ่าสับแอบ spoil นิดนึงแล้วกันโอเคเงินเหลือแล้วก็อย่าลืมวางตัว boost ด้วยนะใครไม่เล่นฮาโลวีนก็คือแบบไม่มีอาจจะไม่มีตัว boost พวกนี้ก็ได้เนาะว่าของดีเลยอาจจะ boost ได้ไม่เยอะแต่อย่างน้อยก็ boost ป่ะเห็นป่ะเพิ่มอีก ยี่สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการ drop ของเนาะก็อาจจะทำให้แบบเราได้ของดีขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยอ่าเห็นปะบาสมันก็ช่วยผลักมอนช่วยผลักมอนเสร็จหมาช่วยตีเห็นปะติดสถานะแบบอิเละเขะขะไปหมดเลยเนาะเห็นปะดูสิสถานะคือเต็มหัวไปหมดอะแล้วก็หมาเนี่ยมันช่วย slow ด้วยค่อนข้างที่จะดีเห็นปะดูดิตีไหลเป็นน้ำเลยเลือดเป็นร้อยอะก็ยังไม่ออกไปไหนแล้วจริงๆ skill ไม่ต้องกดแล้วก็ได้นะคือปล่อยให้เดนจิมันตีแบบตามสบายเลยเห็นปะเดนจิตีศูนย์วิถ้าเกิดมันไม่ติดแอนิเมชันก็คือตีเรื่อยๆเลยเออเห็นปะนี่เห็นปะเนี่ยเหตุผลที่ให้ปิด cutscene เพราะอะไรนี่มันจะแบบนี้แหละแต่จริงๆบอสมันออกมาแล้วนะแต่ตัวละครเราก็ตีอยู่จริงๆจะเดี๋ยวจะจบก่อนเลยเนี่ยเห็นปะจบละ cutscene ยังไม่ทันจบแต่แนะนำว่าให้ปิดก่อนเนาะเวลาการเล่นมันจะทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นเนาะมันจะได้แบบไม่ต้องเกะกะตาเนาะอ่ะแล้วกด replay เล่นต่อเลยก็ได้เดี๋ยวจะสอนปิดเนาะว่าปิดยังไงเนาะแล้วก็กดนี่ตั้งค่าแล้วก็ปิดตรงนี้นะนี่เขาเรียกอะไรเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเอฟเฟกเนี่ยปิดเอฟเฟกอันนี้ก็ได้แล้วก็ถ้าเกิดอยาก เอ เอฟ เค นานๆไม่ให้ lag มากก็เปิดภาพ low ไว้ด้วยแล้วก็มีมันมี auto replay ด้วยนะเผื่อบางคนแบบไม่อยากกด replay แล้วก็มีแบบกด replay ใหม่ได้เลยถ้าเกิดเราเล่นแบบว่าเอ้ยมันไหลไปแล้วอะไรเงี้ยเล่นไม่ทันอะไรเงี้ยกดได้มี auto replay ด้วยค่อนข้างโอเคอยู่นะเผื่อบางคนแบบขี้เกียจกดอะไรเงี้ยกด replay ใหม่เลยก็ได้ถ้าเกิดเอ้ยรอบนี้ผมตั้งตัวไม่ทันกด replay ปุ๊บอ่าบ้านแตกปุ๊บเล่นใหม่เลยเออเห็นไหมระบบระบบค่อนข้างอัปเกรดมาเยอะอยู่นะเห็นปะบางทีเราแบบด่านมันไกลกว่ามอนจะวิ่งถึงบ้านเราเซตอะไรเรียบร้อยแล้วเซตจุดยืนอะไรเรียบร้อยแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ทันแล้ววะอะไรเงี้ยก็กดให้บ้านแตกได้เลยระบบนี้ถือว่าชอบมากเลยดีไม่ต้องแบบปล่อยมอนเดินไปถึงบ้านกว่าจะไปเดินไปถึงก็ต้องหลายนาทีเนาะเช่นบางด่านแบบไกลมากๆเดินแบบโอ้โหเป็นหลายนาทีอยู่อะกว่ามันจะจบเนาะแล้วก็มี auto เลือกการ์ดด้วยไม่แน่ใจว่ามันจะเลือกการ์ดใบสุดท้ายให้เราอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันจะเลือกแค่สุ่มสุ่มใบถ้าเกิดสุ่มสุ่มใบก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดแบบว่าเลือกใบสุดท้ายให้เราเลยเงี้ยเออโอเคอยู่อ่ะกด skill เคลียร์มอนไปเลยเห็นปะพอเรากดเขาเรียกอะไรกดปิดแอนิเมชันปุ๊บเราก็จะไม่เห็นละมันก็จะไวขึ้นแล้วก็สแปมตัวละครไปได้เลยตรงนี้นี่แค่นี้ก็ชนะแล้วมอนไม่ได้ออกจากหน้าบ้านหรอกทีมเนี่ยคือดีมากเลยที่พี่ใช้มาเนาะแต่บางตัวอาจจะหาไม่ได้แล้วไงบางคนแบบมาเล่นที่หลังเงี้ยไม่มีหมาป่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดไปได้จากคนอื่นมาอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่นะเอามาเล่นได้เป็นตัวเก่าที่ใช้โอเคอยู่มันจัดการบอสได้เยอะเพราะว่ามัน boost damage ให้ตัวเองด้วยแล้วก็ลด cooldown ให้ตัวเองด้วยเออก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่แบบมาเล่นใหม่แล้วดูอัปเดตนี้อยากเล่นตามก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะหรือว่าบางทีแบบอยากเล่นแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นมากอ่าพี่ก็มีเพจเหมือนกันนะเปิดรับฟาร์มรับ เอ เอฟ เค นะครับผมก็มาสอบถามได้นะแล้วก็ตัวละครก็มีเหมือนกันสอบถามได้แล้วฟาร์ม reroll ด้วยนะบางทีบางทีไม่มีเวลาฟาร์มอะไรเงี้ยดวงไม่ค่อยดีต้องการเน้นจำนวน reroll เยอะๆก็สามารถมาสอบถามได้นะครับผมเพจก็อยู่ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะก็เป็นเพจของพี่เองพี่ดูแลทุกไอดีเลยนะครับผมไปละเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมก็ช่วงนี้ก็เงียบๆเลยเนาะไม่ได้เห็นคลิปลงช่องบ่อยเนาะก็คือไม่ค่อยว่างเนาะแล้วก็แบบเพิ่งอัปเดตแล้วก็เออมาเล่นทำเล่นเลยแล้วก็มีเทคนิคดีๆก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมกันได้นะไปละครับผมเจอกันใหม่